กลับมาพ้อกันอีกครั้งกับช่องหาอยู่หากินวัยรุ่นอีสานยุคเก้าสิบ ไทยไหมครับเที่ยวสองแล้วไทยตอนแรกมัน <laughs> โทรศัพท์มันกลับโทรศัพท์มันเสื่อมจะพังแล้วตั้งแต่มันตกน้ำมา ที่บึ้งไผบึ้งผมโพสใน เฟซบุ๊ก เมื่อเช้าก็คือ ผมบอกวิธีว่าจะเอามาจับปลาครับคือเอาน้ำขวดนี้ครับ น้ำขวดนี้มาจับปลาจับปลายังไง น้ำขวดนี้คือน้ำมาจากน้ำหนองกงพันครับน้ำหนองน้ำประจำหมู่บ้าน เทศบาลตำบลพลดอนอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีราชนีสี่หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ น้ำเป็นน้ำเก่าครับน้ำข้างปี มหันนอกเรื่องครับบุกเกี่ยวหรอกน้ำข้างปีน้ำข้างปีเลยครับ น้ำข้างปีคือ น้ำที่มันไม่เคยแห้งครับ ไม่เคยแห้งน้ำที่มันอยู่หมดปีหมดสาดน้ำไม่แห้งมันจะเป็นน้ำเก่าคนอีสาน คนโบราณเขาเรียกน้ำข้างปีครับ น้ำข้างปีกรอกใจขวดน้ำอารมณ์มาบ่บอกหรอกครับว่าน้ำอารมณ์ยี่ห้อใด มันอยากไปบอกกัน ขอมาโฆษณารถเสียเงินครับโอนให้เงินผมจะโฆษณาให้ บนผมให้เงิน จะโฆษณาให้ลงมาสามเดือนเราท่านได้พ่อบาทอยู่ เฮ็ดจนของว่าเฮ็ดเรามันม่วนครับมีความสุขก็เลยเฮ็ดซื้อ สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีจับปลาอย่างนึงครับ อุปกรณ์ครับ นี่ บักโจกครับโจกก็ให้ก็คือจอบครับจอบ น้ำครับน้ำขวดหนึ่งครับ แล้วก็ คือว่าครับเป็นน้ำข้างปีปกติ เขาก็จะมาขุดหลุมกลางข้างหน้านะครับปกติแล้วก็ถังน้ำครับ ถังน้ำ ถังน้ำมันจะปากกว้างใช่ไหมปกติจะใส่ ใส่ไหครับ ใส่ไหแต่ว่าตอนนี้ผมจะไม่ใส่ไห ใส่ไหเพราะว่า ไหปากมันแคบ ปากมันแคบ ปากมันแคบครับ มันอันตราย คือมันแง่ไม่เห็นครับเกิดเข้า มันงูมันเข้าไปครับตกไปผมไม่ค่อยถึงทางกับงูไม่ค่อยสนิทกันกับงูไม่อยากไปญาติกับมัน ก็ก็เลยใส่ถังน้ำครับถังน้ำมันอาจจะปากมันจะกว้างจังหน่อย มันอาจจะ ปลากระเซ็นออกเลยครับแต่ผมไม่สาธิตให้เบิ่งสิครับวิธีหาปลา ครับก็คือเขาขุดหลุมนะครับขุดหลุมไปข้างข้างหน้าเนี่ย เนี่ยครับหลุมมันขุดไป ครับ ขุดไปแล้วครับขุดไปยังขุดไปแล้ว วิ่นหัวยังไงครับอุ้ยคนไทย โอ้เมียเอิญก่อนในสิเมียบ้านนะครับ ก็เลยขุดไปแล้วปลาส่วนมากปลาที่เขาจะเป็นปลา พยาบาล ปลาตกใจปลาบ่วงครับ ปลาพยาบาลคือหยังปลาพยาบาลคือปลาหมอครับ ปลาตกใจคือปลาดุกอุ้ยอุ้ยมันตกใจครับแล้วก็ปลาบ่วงปลาบ่วงก็คนปลาซ่อนนะครับ บ่วงคนอีสาน คนไทยเอิ้นซ่อนคนอีสานเอิ้นบ่วงครับมันเลยเอิ้นปลาบ่วงคือปลาปลาช่อนปลาหมอปลาดุกครับพวกปลามันที่มันตะไคร่เลยครับ ก็ ก็หลังจากขุดหลุมไปเขาก็จะฝังหลุมฝังถังครับฝังถังก็จะฝังไห ฝังไหลงกลางข้างหน้าครับลงไปริมข้างหน้าก็ได้ ฝังไว้แล้วก็ ใส่ถุงมือครับ เมื่อมันเถียน้ำของเมื่อ ฝังแล้วก็ เอาดินกบครับ ดินกบช่องว่างหลุมครับอย่าให้มันมีช่องว่างคืออย่าให้มีระยะแคบครับ กบไว้เลยกบแล้วก็ให้แน่นครับ กดแน่นนะครับเอาฟังแน่น เอาลงไป ฝังลงไปแน่นครับฝังลงไปแล้วก็ กดแน่นเลย กดแน่นปกติก็เป็นไหนะครับไหปลาไงก็ออกไปก็มันเข้าไปแล้วตัวนี้เขาใส่ถังเอาปากมันกว้างก็ย่านปลามันออกกันผมก็ มาสาธิตในบนคือครับ สาธิตในบนคือ อ่าเขาเจ้าคนโบราณมันหาปลาหาหากินง่ายครับตะกี้ หากินง่ายครับแต่สมุนนี่มันก็ตะกี้ครับปลามันหายาก คือปัญญาทุกสมุน ตะกี้สั้นกินปลาทุกเงี้ยกว่าว่านข้างหน้าก็ได้แล้ว ฟังอย่างนั้นครับแล้วก็ เอา นี่ครับ ฟังอย่างนั้น นั่นแหละมุมกล้องนี่ใส่ แล้วก็ลูบครับลูบน้ำลูบปาก เฮ็ดเป็นไม่ใช่เป็น ทางขึ้นครับทางขึ้นในป่ามันขึ้นไป ทางขึ้น ป่ามันขึ้น ป่ามันขึ้นมันจะไต่ไปเขาถังครับ ป่ามันจะไต่ไปเขาถังเขาถังอย่างเงี้ยมันสองห้องก็มาเก็บเอา นี่ครับวิธีหากินยังไง แล้วก็ จุดค่ายแม็กครับ ค่ายแม็กให้ไรว้าแล้วต้องแปลไว้เองดอก คือน้ำในขวดนี่นะครับเป็นน้ำ น้ำเก่าน้ำข้างปี เทลงไปได้ไหครับ เทลงไปเลย เทลงไปไหไม่ต้องเทหลายครับเทหลายน้ำเต็มพอตัวใส่ถังปลามันสิออก แล้วขันใส่ไหเทเลยๆมันไม่ออกเทลงไป เทลงไปคือ เทลงไปปุ๊บ เทลงไปแล้วบ่เนี่ย ช่วงนี้ปลามันสิลงครับมันรัวน้ำในไหหน้าน้ำน้ำหน้ามันสิแห้งนี่จากมัน มันสิหนีครับหนีไปหาน้ำเก่าน้ำข้างปีคือหนองน้ำที่มันบ่เคยแห้งมันจะถือกินน้ำเก่าครับ น้ำเก่าคือน้ำที่ผมกรอกมาเนี่ยกรอกมาจากหนองน้ำเมื่อวานน้ำบ่เคยแห้ง มันได้กินก็บ่รู้มันโง่มันฉลาดนะครับปลา คันคิดว่ามันโง่ก็บ่แม่นเพราะมันรู้ได้ไงว่าน้ำตัวนี้เป็นน้ำเก่าน้ำข้างปี ครับมันคิดว่ามันโง่ แต่คันมันคิดว่า คันมันฉลาดมันจะเข้าหยังไห้ มันเข้ามาหยัง นี่แหละครับก็คือ วิธี หากินของ คนสมัยตะกี้คนโบราณครับ ฝากไว้นะครับช่องหาอยู่หากินวัยรุ่นอีสานยุคเก้าศูนย์ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับของมาเบิ้งกดติดใจให้นะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณโอ้ยได้ของมาเบิ้งจะกราบคนแล้วครับเดี๋ยวนี้มาอยู่บ้านครับบ่ได้เฮ็ดงานพ่อเฮ็ดงานคือตะกี้พ่อ เฮ็ดงานคือสมัยตะกี้นี่ มีหมู่มีพวกหลายครับอยู่ในโรงงานพ่อผู้ใดเวลาพักเขาเล่นโทรศัพท์เขามีสมาร์ทโฟนก็พ่อได้ญาติเขามากดให้นะครับกดถึกใจกดเบิ้งเอาแต่บัดนี้มันบ่มีครับมัน มาอยู่บ้านแล้วครับ บ่รู้สึกญาติโทรศัพท์ผู้ใด ฝากไว้นะครับช่องหาอยู่หากินวัยรุ่นอีสานยุคเก้าศูนย์ ขุดหลุมดักปลาใส่ให้ดักปลา ขอบคุณครับสวัสดีครับ